สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะในวิชาคณิตศาสตร์เราจะเรียนกันเรื่องของโจทย์ปัญหาค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดที่หน้าสามสิบนะคะเรื่องของโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไปพร้อมกันนะคะว่าวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาแต่ละข้อนะคะหาคำตอบได้อย่างไรนะคะ นักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะคะชมรมดนตรีต้องการซื้อเครื่องดนตรีราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ชมรมดนตรีมีเงินอยู่แล้ว เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ชมรมดนตรียังขาดเงินอีกเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องดูก่อนว่า โจทย์ที่เขาให้มานะคะเป็นวิธีอะไรนะคะเป็นวิธีอะไรในที่นี้เราจะเรียนอยู่สองวิธีค่ะคือวิธีการบวกและวิธีการลบนะคะ เขาถามว่ายังขาดเงินอีกเท่าไหร่นะคะคำว่าขาดนะคะก็คือเงินตั้งต้นมีอยู่แล้ว เก้าหมื่นแปดพัน นะคะแต่ต้องการเงินจำนวนนี้นะคะต้องการ สองแสน กว่าบาท แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เป็นวิธีการ ลบนะคะ เดี๋ยวข้อนี้เป็นวิธีการลบ แล้ว ทำอย่างไรนะคะ นักเรียนก็ ตั้งโจทย์ขึ้นมานะคะในที่นี้เราไม่ได้แสดงวิธีทำฉะนั้นนักเรียนตั้งโจทย์ที่ไหนก็ได้นะคะครูตั้งโจทย์ตรงนี้นะคะ อ่าเอาสองแสน เจ็ดหมื่นห้าพันตั้งเพราะว่าสองแสนเนี่ยมีค่ามากกว่า เก้าหมื่นแปดพัน นะคะวิธีลบจะต้องเอาตัวที่มากกว่าขึ้นตั้งก่อนนะคะแล้วเรียนก็ลบหาคำตอบนะคะ อ่า มาดูกันค่ะหาคำตอบอย่างไรนะคะ ศูนย์ลบศูนย์นะคะก็จะได้ศูนย์นะคะ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ศูนย์อ่าตรงนี้นะคะ ศูนย์ลบห้าไม่ได้นะคะศูนย์ไปยืมตัวข้างหน้ามา สิบนะคะ ห้าถูกยืมไปก็จะเหลือ สี่นะคะ สิบลบห้าเหลือ ห้านะคะ สี่นะคะแปดตรงนี้นะคะลบกันไม่ได้นะคะเพราะสี่มีค่าน้อยกว่าสี่ก็ไปยืมเจ็ดมาเจ็ดก็จะเหลือหกนะคะ สี่ถูกยืมมานะคะยืมมาสิบเป็นสิบสี่นะคะนักเรียนก็คิดดูนะคะแปดเก้าสิบ นะคะ ก็จะได้หกนะคะ เจ็ดนะคะถูกยืมไปหนึ่งเหลือหกนะคะก็ไปยืมสองมาสองก็จะเหลือ หนึ่งนะคะ อ่าสองก็จะเหลือหนึ่ง นี่จะเป็นสิบหกนะคะเก้าลบสิบหก เดี๋ยวเท่าไหร่เรียนก็เขียนลงไปนะคะ โอเคนะคะคำตอบที่ถูกนะคะก็จะเขียนลงตรงนี้นะคะตรงช่องตอบนะคะเขียนเป็นตัวเลขไทยนักเรียนก็เขียนลอกโจทย์มาค่ะชมรมดนตรียังขาดเงินอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะคะนี่คือเฉลยข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อสอง ร้านขายอ่าถอยไปค่ะร้านทองขายทองรูปพรรณได้เงินสามล้านแปดหมื่นเก้าร้อยบาทขายทองแท่งได้เงินหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าพันบาท ร้านทองขายทองแท่งได้เงินน้อยกว่าทองรูปพรรณกี่บาทนะคะเขาถามว่าขายทองแท่งได้ เงินน้อยกว่าทองรูปพรรณกี่บาทนักเรียนคิดว่าข้อนี้เป็นวิธีการเลยคะ อยากทราบว่าขายได้น้อยกว่ากันเท่าไหร่ก็ต้องเป็น วิธีลบนะคะวิธีลบนักเรียนก็ตั้งโจทย์เลยค่ะ ค่าไหนมากกว่านะคะเอาขึ้นก่อนนะคะเอาค่าน้อยกว่า เป็นตัวลบนะคะ แบบนี้นะคะนี่ก็ตั้งโจทย์ข้างนอกนะคะ ในหน้าสามสิบนี้ครูต้องการแค่คำตอบนะคะนักเรียนเขียนไม้ถูกค่ะร้านทองขายทองแท่งได้เงินน้อยกว่าทองรูปพรรณจุดๆบาทนะคะตรงจุดๆนี้ก็คือเติมลงไปนะคะ นักเรียนก็ลองไปหาคำตอบดูนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ ข้อสามกรมประมงปล่อยลูกปลา ลงน้ำครั้งแรกนะคะนี่เขาให้โจทย์มา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นตัวครั้งที่สองน้อยกว่าครั้งแรกแปดแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยตัว รวมสองครั้งกรมประมงปล่อยลูกปลาลงน้ำกี่ครั้ง อันนี้เป็นวิธีอะไรคะ เราต้องหาก่อนว่านะคะครั้งที่สองน้อยกว่าครั้งแรกเนี่ยครั้งที่สองเท่าไหร่นะคะเราก็ หาด้วยการลบนะคะแล้วจึงมาบวกยังไงนะคะหาลบก่อน นะคะ ตั้งเลยค่ะวิธีลบเอาตัวมากขึ้นก่อนเราจะหาว่าครั้งที่สองเนี่ย มีปลาเท่าไหร่ก่อนแล้วค่อยเอามารวมนะคะอ่ะครั้งที่สองนะคะครูคำนวณได้เท่านี้นะคะจากนั้นนะคะ ค่านี้นะคะหกแสนห้าหมื่น สามพันห้าร้อย นะคะ อันนี้คือยอดของปลาที่ปล่อยในครั้งที่สองนะคะจากนั้นเราก็เอาปลาครั้งที่หนึ่งกับปลาครั้งที่สองมาบวกกันค่ะ เราก็จะได้คำตอบนะคะเป็นยอดรวมที่กรมประมงปล่อยลูกปลานะคะก็จะตอบว่ารวมสองครั้งกรมประมงปล่อยลูกปลาลงน้ำ นะคะสองล้านสองแสนสามพันห้าร้อยตัว แบบนี้นะคะ ข้อสี่นะคะ รถกระบะ ราคา สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท รถจักรยานยนต์ราคาน้อยกว่ารถกระบะ สองแสนแปดหมื่นเก้าร้อย บาท รถเก๋งราคามากกว่ารถจักรยานยนต์ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท รถเก๋งราคาเท่าไหร่ อันนี้โจทย์จะเป็นโจทย์ซ้อนกันอยู่นะคะ โจทย์ซ้อนกันอยู่ เราต้องคิดก่อนว่าเป็นวิธีอะไรก่อนนะ ต้องเอามาลบก่อน เพราะว่าเราต้องหาค่าของรถจักรยานยนต์ให้ได้ก่อนว่าจักรยานยนต์ราคาเท่าไหร่ เราก็เอาราคารถกระบะนะคะ มาลบกับราคาที่น้อยกว่านะคะ เอา สามแสนสองหมื่นแปดพัน มาลบกับ สองหมื่น อ่ะ ขอไปค่ะ สองแสนแปดหมื่นเก้าร้อย นะคะ เราก็จะได้เป็นราคาของรถจักรยานยนต์มานะคะ เมื่อเราได้ราคารถจักรยานยนต์แล้ว ก็เอามาลบกับ ราคาของ อ่ะ ขอไปค่ะ เอามาบวกกับราคาของรถเก๋งโดยนะคะ เอารถเก๋งมาบวกนะคะ เราก็จะได้คำตอบนะคะ ก็จะได้คำตอบ ว่า รถเก๋งราคาเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ลอง บวกกันดูนะคะ แล้วก็ลองหาคำตอบดูค่ะ เอาเฉพาะช่องสีเหลืองนี้นะคะ มาบวกกัน นะคะ เพราะครูทำวิธีทำให้หมดแล้วนะคะ ได้เท่าไหร่ก็เอามาตอบนะคะ ในข้อนี้ อันนี้เรียนตอบเองนะคะ ข้อห้าค่ะ เดชสำรวจราคาบ้านพบว่าบ้านชั้นเดียวราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท บ้านสองชั้นราคามากกว่าบ้านชั้นเดียว หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาท คอนโดมิเนียมราคา สี่ล้านห้าแสนบาท คอนโดมิเนียมราคามากกว่าบ้านสองชั้นเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็เขียนตอบค่ะ คอนโดมิเนียมราคามากกว่าบ้านสองชั้นจุดๆบาทนะคะ จากนั้นก็มาหาค่ะว่าใช้วิธีการอะไร ใช้วิธีการบวกนะคะ บวกคือนะคะ เอาราคาบ้านชั้นเดียวเนี่ยล้านเก้ามาบวกกับ นะคะ เพราะว่าเขาบอกมากกว่ามากกว่าก็แสดงว่าต้องบวกเพิ่มนะคะ บวกกับล้านหกนะคะ เอาล้านเก้าบวกกับล้านหกก่อน นะคะ อ่าได้เท่าไหร่นะคะ จากนั้นก็เอาค่าที่ได้นะคะอ่าเอาค่าที่ได้นะคะ มาลบนะคะ เอาค่าที่ได้มาลบ นะคะ มาลบกับเนี่ยคอนโดมิเนียมนะคะ เราก็เอาค่าที่มากกว่าขึ้นตั้งก่อนนะคะ ลบกับค่าคอนโดมิเนียมนะคะ เราก็จะได้ว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยราคามากกว่าบ้านสองชั้นอยู่เท่าไหร่ นักเรียนก็หาคำตอบดูนะคะ เอาสี่ล้าน นะคะห้าแสนตรงนี้นะคะ มาลบกับค่าที่เราได้มานะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการคิดนะคะเรียนหาคำตอบเองนะคะ ต่อมาค่ะเป็นการแสดงวิธีทำนะคะแสดงวิธีทำทำอย่างไรนะคะนักเรียนดูค่ะข้อที่หนึ่งโรงงานผลิตลูกปัดสีแดงและสีเขียวได้สี่แสนห้าหมื่นบาทอ่าห้าหมื่นลูกนะคะ เป็นลูกปัดสีแดง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลูกนะคะเป็นลูกปัดสีเขียวกี่ลูก เรียนก็เขียนโจทย์เลยค่ะโรงงานผลิตลูกปัดสีแดงและสีเขียวได้ นะคะได้เท่าไหร่ อืมสี่แสนห้าหมื่นลูกเป็นลูกปัดสีแดงอยู่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลูกนะคะใช้วิธีการลบนะคะ เป็นลูกปัดสีเขียวเท่าไหร่เอามาลบกันก็จะได้ว่าลูกปัดสีเขียวเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็ตอบนะคะตรงตอบนี่นะคะเป็นตอบเป็นเลขไทยนะคะนักเรียนดูผังหน้านี้ไว้นะคะแล้วเขียนลงตามที่ครูขึ้นให้นะคะ นี่จะเป็นวิธีการทำนะคะการแสดงวิธีทำนะคะ ข้อที่สองนะคะพ่อต้องจ่ายเงินค่าบ้านสองงวด เป็นเงินสามล้านบาทงวดแรกพ่อจ่ายเงินหนึ่งล้านเก้าหมื่นแปด ขอไปค่ะหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทขณะนี้พ่อมีเงินเจ็ดแสนสองหมื่นบาท พ่อต้องหาเงินเพิ่มอีกเท่าไรจึงจะพอจ่ายค่าบ้านงวดที่สอง อ่ะงวดที่หนึ่งนะคะเอาวิธีทำพ่อต้องจ่ายเงินค่าบ้านเป็นเงิน เท่าไหร่คะ สามล้านบาทงวดแรกจ่ายไปแล้ว เนี่ยค่ะ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทนะคะก็มาลบกันก่อนค่ะ มาลบกันก่อนถึงจะรู้ว่า งวดที่สองต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะลบกันแล้วได้คำตอบนี้มาพอได้แล้วว่างวดที่สองจ่ายเท่าไหร่ก็เอาเงินที่พ่อมีตอนนี้มาลบออก นะคะงวดที่สองต้องจ่ายอีกหนึ่งล้านสองหมื่นบาทแต่พ่อมีเงินอยู่ตอนนี้เจ็ดแสนสองหมื่นนะพ่อต้องหาเงินเพิ่มอีกกี่บาทนะคะ อ่ะพอไปค่ะต้องหาเงินเพิ่มอีกกี่บาทงั้นก็ลบค่ะ เอาช่องนี้นะคะ หาคำตอบตรงนี้นะคะ ว่า พ่อต้องหาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่นะคะลบกันให้ถูกหลักนะคะแล้วนะคะ แล้วก็ ตอบนะคะตรงตอบตรงนี้นะคะเป็นตัวเลขไทยนะคะตรงนี้เป็นตัวเลขไทยนะคะเขียนโจทย์ตรงนี้ลงไปเลยค่ะ ใส่ตัวเลขลงไปให้ถูกต้องนะคะ โอเคค่ะไปดูข้อถัดไปค่ะ ครูจะให้แค่วิธีการไว้นะคะแล้วนักเรียนไปทำเองนะคะ ข้อสามธานีมีเงินในสมุดบัญชีหนึ่งแสนบาทถอนเงินมาซื้อโทรศัพท์อ่ะโทรทัศน์ในราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทต่อมาฝากเพิ่ม ห้าพันแปดร้อย บาทธานีมีเงินในสมุดบัญชีเท่าไหร่ นักเรียนค่ะมีอยู่หนึ่งแสนถอนแสดงว่าต้องเป็นวิธีการ ลบนะคะ ต้องเป็นวิธีการลบนะคะ เพราะว่าถอนออกไปนะคะ ทีนี้ถอนออกไปซื้อของเสร็จแล้วก็ฝากเพิ่มเข้ามาคำว่าฝากเพิ่มก็คือบวกนะคะ ฉะนั้นข้อนี้จะเป็นวิธีการลบแล้วบวกนะคะนักเรียนก็ใส่ไปเลยค่ะธานีมีเงินในสมุดบัญชีเท่าไหร่ใส่ลงไป ครูจะเว้นตรงช่องที่จะใส่ตัวเลขไว้นะคะ นักเรียนเพิ่มเองนะคะ นักเรียนก็หยุดคลิปตรงนี้ไว้นักเรียนก็ เขียนลอกโจทย์ลงไปนะคะ ลอกวิธีการทำลงไปแล้วใส่ตัวเลขให้มันตรงนะคะ ใส่เครื่องหมายให้เรียบร้อยนะคะ เครื่องหมายลบเครื่องหมายบวก นะคะ ตอบธานีมีเงินในสมุดบัญชีจุดๆบาทตรงนี้เป็นตัวเลขไทยนะคะ ทำมาให้ถูกนะคะ โอเคค่ะสำหรับงานในวันนี้มีสองหน้านะคะ หน้าสามสิบและหน้าสามสิบเอ็ดนะคะ ครูไปเร็วนิดนึงนะคะ ครูได้อธิบายไว้แล้วในคลิปนะคะ ฉะนั้นนักเรียนไปเลื่อนดูในคลิปนะคะ มีคำตอบและมีวิธีการทำ ส่วนในข้อสองและข้อสามหน้าสามสิบเอ็ดอันนี้ก็จะเป็นการแสดงวิธีทำนะคะ ครูให้ ตัวหนังสือมาแล้วนะคะ ครูให้วิธีมาแล้ว นักเรียนแค่เติมคำตอบ เติมตัวเลขให้ถูกนะคะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการอธิบายนะคะ เนื้อหาในแบบฝึกเรื่องโจทย์ปัญหาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ งานของเราคือหน้าสามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ